วันนี้พามาดูรถสวยน่าใช้คันหนึ่งกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี ยี่สิบ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ออกรถคนเดียวจบเลย รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปตัวเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย ซอย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรี กรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันบอกคันนี้เลยครับผมเป็นรถอึดถึกทนและใครๆหลายคนนะผมกำลังตามหาเลยนะผมกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย นะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ออกรถคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำต้องมีคนกู้ร่วมนะ และคันนี้นะผมได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะผมไฟคู่หน้าของเขานะได้มาเป็นแบบฮาโลเจนเรียบร้อยเลย กระจังหน้าได้มาเป็นสีดำเงาๆเลยนะผมมาพร้อมกับโลโก้โครเมียมเห็นกันแบบชัดๆเลยนะผมคันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะผมเหลี่ยมสันตัวเล็กคมๆไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะคันนี้ได้เป็นกระจกพาร์ทเดิมมาทั้งคันด้วยและส่วนล้อแม็กของเขานะผมได้มาเป็นล้อกระทะเรียบร้อยเลยนะอันที่สำคัญคันนี้รัดมากับยางปี ยี่สิบห้า เลยยางปีโคตรใหม่ครับพี่ๆเบ้าโช้คของเขานะผมไม่มีการแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มเลยนะน้องถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะและคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามันเรียบร้อยเลยส่วนด้านในของเขานะผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่หัวน็อตเสา เอ ของเขานะผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนน้องมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะผมแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะพี่ๆอยู่ที่จังหวัดไหนนะผมสามารถเข้ามาซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยสนใจนะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยนะเรามาเริ่มกันจากหัวน็อตเสา บี ต่อนะผมหัวน็อตเสา บี ของเขานะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยหัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับและคันนี้แผ่นพงแผ่นเพจนะไม่มีละอองทรงละอองสีติดเลยนะผมเรามาดูส่วนของ ด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังของเขานะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมหัวน็อตเสา บี ของเขานะสวยๆเหมือนกันนะครับผมนี่น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะผมบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดนะครับผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเรามาดูส่วนของด้านท้ายกันต่อนะด้านท้ายของเขานะผมไม่ธรรมดานะสำหรับเจ้าคันนี้นะผม Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะด้านท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยโลโก้ต่างๆเป็นแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะเบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะกว้างขวางมากนะครับผมไม่ธรรมดานะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สองใบสามใบแน่นอนนะ สวยๆแบบนี้เลยนะผมแล้วเรามาดู อุปกรณ์ฉุกเฉินกันบ้างนะ อุปกรณ์ฉุกเฉินของคันนี้นะผมจะได้มาเป็นล้อกระทะเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็มีแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะผมซีลทางมะพงทางมะพร้าวนะ อยู่กันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะ จะเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะผม สวยๆแบบนี้เลยนะผมกันราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย นะรางนงรางน้ำของเขานะผมเม็ดองเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัดๆเลยนะ คันนี้มีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็หัวน็อตของเขานะ ด้านหลังนะผมไม่มีการขับไปเยื่อนแบบนี้เลยนะ น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะผมแล้วก็รูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะผมเบอร์โทรด้านล่างหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับไฟท้ายของเขาเดิมๆนะครับผม สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีการรอยแตกลงร้าวเลยนะผมเหลี่ยมสันตัวเล็กคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม ส่วนด้านในของเขานะผมน้องบอกเลยโคตรสวยพี่แล้วก็หัวน็อตเสาบีนะผมฝั่งคนขับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีการขับไปเยี่ยนแน่นอนรถเราทุกคันผมเรามีรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะและด้านในของเขานะผมได้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตึงๆฟูๆเลยอ่าสามารถนั่งกันสองสามคนน่ะน้องบอกว่านั่งกันได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะเบาะผ้าไม่มีการฉีกคงฉีกขาดเลยนะเรามาต่อกันที่ ด้านหน้ากันต่อนะผมด้านหน้านะ หัวน็อตเสาเอนะผมน้องบอกเลยนะภูมิใจนำเสนอเลยผมหัวน็อตไม่มีการขับไปเยื่อนแน่นอนแผงประตูของเขานะเดิมๆทั้งคันนะผมและคันนี้ออปชั่นจัดมาเต็มนะ มีกระจกฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มาเรียบร้อยเลย แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะผมตัวเปิดปิดกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะ แล้วด้านในนะผมน้องบอกเลยว่าโคตรกว้างพี่น้องสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบห้านะ นั่งกันแบบเหลือๆเลยนะผมเดี๋ยวน้องขออนุญาตสตาร์ทรถให้ฟังนะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบว่ากระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยเลยนะ อ่าดู เลขไมล์คันนี้น้อยมากเลยนะผมอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าพัน เก้าร้อยกิโลเมตรนะผมคันนี้ได้แอร์แบ็กมาสองใบนะ เครื่องเสียงวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะผมใช้งานได้ปกตินะแอร์สามารถปรับได้ทั้งหมดสี่ระดับนะผม แล้วก็เกียร์เป็นแบบออโต้นะผมเป็นแบบขั้นบันไดนะเบรกมือเป็นแบบ manual เรียบร้อยเลยน้องบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่กันราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย นะครับผมสนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะครับผมคันนี้นะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้ามาเรียบร้อยล้อมกระทะขอบสิบห้านิ้วนะผมเรามาดูส่วนของห้อง ผู้โดยสาร ห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่ะ อ่าห้องเครื่องของเขานะผมน้องบอกเลยรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้นะผมหัวน็อตของเขานะไม่มีการขับไปเยื่อนแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะผมแล้วก็แผ่นกันความร้อนมีมาให้สติกเกอร์เหรียญบาทมีมาให้เรียบร้อยเลยผมรูระบายอากาศกลมๆแบบนี้เลยนะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะผมอันนี้คือฝาท้ายอ่าแท้ๆจากโรงงานแน่นอนนะครับผม และหัวน็อตทั้งสองข้างของเขาไม่มีการขับไปเยื่อนนะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะผมทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็นี่ครับผมเบ้าโช้คของเขานะ เดิมๆจากโรงงานนะเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยสติกเกอร์มีกันให้เห็นนะครับผมแล้วก็หัวน็อตนะต่างๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนะครับผมคันนี้นะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย นะครับผมขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท สามารถต่อรถคันเดียวจบเลยนะครับผม เครื่องของเขานะไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะ แบตเตอรี่นะผมเรามีบริการเช็คให้นะผมหากเช็คและน้องมันได้อ่าไม่คุณ ไม่ได้คุณภาพนะผมน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะผมและมีรับประกันให้สามเดือนนะ เน้นย้ำกันอีกรอบนึงครับผมกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะผมพี่ๆท่านใดสนใจนะ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงให้ที่สาขาเพชรยนต์นะผมเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าเปิดทุกวันนะผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ